วันนี้จะพามาทำวิธีการ ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook แล้วก็ลงในมือถือของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ Facebook เนาะ แล้วก็ไปหาคลิปที่เราต้องการ สมมุติเจี๊ยบอยากได้คลิปของคุณยศ เป็นคลิปไหนดีเนาะ งานเสริมแจ่ม คลิปนี้เลย เจี๊ยบก็คลิกแค่ตรงนี้ ที่3จุดตรงนี้นะคะ
สวัสดีทุกคนครับ
ที่3จุดตรงไหนก็ได้นะคะ เอาใหม่
ผมยศจันทนะเสวีครับวันนี้ก็มารบกวนเวลาของพี่ๆน้องๆหลายๆคน
คลิกตรงนี้ก็ได้ แล้วคลิกที่คำว่า แชร์วิดีโอ มันจะให้เราเลือก คัดลอกนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วเราออกจากหน้า Facebook ได้เลยค่ะ ไปที่ Chrome แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดวิดีโอดาวน์โหลดตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วคลิกเจี๊ยบก็กดค้างไว้วาง แล้วคลิกที่ดาวน์โหลด พี่ๆคนไหนถ้ามี memory เยอะนะคะ ก็คลิกที่คำว่า HD คุณภาพเลยนะคะ คนไหนที่ memory น้อยก็คลิกที่คำว่า ดาวน์โหลดด้วยปกตินะ ของเจี๊ยบก็จะเต็มเลยค่ะ พอมาตรงนี้ มันจะ มี3จุดให้เราเลือกคลิก1ทีค่ะ คลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ เห็นไหมคะ รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันจะวิ่งอยู่ ให้เรารอแป๊บหนึ่ง ดูความยาวของวิดีโอด้วยนะคะ ถ้ายาวมันก็จะนานเนาะ ถ้าพี่ๆไปเลือก เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว ให้เรากดออกเลยค่ะ เราจะไปโพสที่ Facebook ก็กลับไปที่ Facebook เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วไปที่หน้าเฟซของเรา ให้คลิกตรงที่คำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คลิกเลยค่ะ1ที แล้วก็ไปที่รูปภาพวิดีโอเมื่อกี้ค่ะ เห็นไหมคะ วิดีโอมาแล้ว
เฮ้ย
ก็กดเรียบร้อย
เนี่ยมันมีธุรกิจหนึ่งเกิด
แล้วก็ใส่คอนเทนต์ให้ วิดีโอของเรานะคะ มาทำความรู้จัก รู้จัก indeem กัน เถอะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะจะไม่ค่อยคอนเทนต์จะไม่ยาว เสร็จแล้วก็โพสต์ค่ะ เสร็จแล้ว ก็รอมันวิ่งเนาะแล้วก็จะไปโพสต์ที่YouTube ก็ทำเช่นกันค่ะ ไปที่ YouTube เหมือนเดิม คลิกที่รูปวิดีโอตัวนี้ เห็นไหมคะวิดีโอที่เราอัปโหลดมาแล้วเนาะ คลิกหนึ่งที ตรงนี้ ตั้งชื่อ มา ทำความ รู้จัก indeem กันจ้า ส่วนคำที่เพิ่มเติม สนใจ เรียนรู้ ธุรกิจ indeem เพิ่มเติม ทัก มานะ คะ แล้วก็ใส่ ช่องทางการติดต่อเข้าไปนะคะ เจี๊ยบใส่เป็นลาย แค่นี้เนาะจะไม่ เสร็จแล้วก็คลิกออกไปที่อัปโหลด โอเค แล้วรอจนกว่าแถบสีฟ้าตัวนี้ค่ะจะวิ่งจนสุด ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้เนาะลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ